สวัสดีค่ะพี่น้อง
มันยิ้มไหม ว้า
อย่างดีเลย
หวานแท้
เรื่องที่ล่ะ
คือหวานแท้
ทุน
อุ้ย
เด็กน้อยชอบนะคะ
อุ้ยสี
ก็ยังน้ำแกงมานี่แม่มันไหลน้ำเก้า โอ้ ใช้ลูกจะเลยคือยังน้ำแกง ไปพ่อกันโยนแม่น้ำผงนะ
เดี๋ยว ถามซอคนว่าซอพาไปคลินิกไหนมา เอายิ้มแล้วไม่ได้ไม่ได้
เอา
พี่เพิ่งขออันชายเช็ดปากได้จ้ะ น้ำจิ้มหยดยาวแล้ว ยาวแล้ว นี่ยาวแล้วเนี่ยยาวแล้วเห็นไหมเนี่ย ยาวแล้ว น้ำจิ้มยาวแล้ว น้ำจิ้มผมยาวแล้ว
พี่ยูไปไหม
อยากเรียนน้ำลายผมแปม
ไปไหมคะ
มึงยิ้มเลยผมแปมไหม
เดี๋ยวเขาโพสเอง
เป็นตำรวจ
แต่
ผมเป็นตำรวจครับ ผมทำแบบนี้
มึงยิ้มใช่พี่ป๋อมแปมไหม
5 นิ้วเลย
จ้าเอ อะไรครับ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจแล้วครับเหมือนลุงนิกกี้เหรอคะ
โน่
เป็นตำรวจแล้วครับ
เพิ่นจะเป็นนักบินมาว่าเนี่ยดอกเพิ่นเป็นนักบินเพิ่นเย่เพิ่นดีใจเพิ่นตบมือเพิ่น
เลยเว้ยเนี่ยพี่
เป็นนักบินเนาะ YouTube จะเป็นนักบินไหมครับ โอ้หัดใส่หูฟังนักบิน เป็นนักบินเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาพอกันใช่ไปเลย
ไม่ได้
เอาแล้วไปใส่
ขอลงรันเวย์
เราซ้อมเลย
เร็วเร็ว
ไปใส่ซองสิ
ศิลปินไหม เขารันคอนเสิร์ตวันนี้
ปรับสียูทูบลงไม่ได้เลยอ่ะ
ขาวโพด
ขาวโพดคนอย่างขาวแท้ ขาว
ขาวเกินไป
ขาวโพด
เพิ่นเอามือคำข้างเพิ่น เป็นนักบิน
ขาวเด้
เป็นนักบินบ่
เดี๋ยวเรามา
สีนี่ได้ปะ ตามสีนี่เอาสีดิ หนึ่ง สอง สาม
ทหารว่าพี่น้อง
บ่ใส่
ยิ้มดี
อันนี้บ่ใส่
สีว่าขนาด
เนี่ย
เอาปลอมหลาย
เนี่ย
ตาม
อันนี้ก็อันนี้ดิ
โอเคบอกแล้ว
นี่ก็ได้
ใช้หัวเดียวกัน
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ใช่ใช่
หน้าผากแม่โอ้โห
เดียวกันได้
หน้าผากแม่
เอาอะไรมาเติมอะไรนิดนึงก็ได้
หน้าผากไปฉีดมาจากไหนเนี่ยลูก
จ้า
ไปกรีดหน้าผากมาจากไหนเนี่ย
โอเคค่ะ ค่ะ
เจ๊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  เจ๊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 
ถามครูและครูอีกคนนึงคือไม่ได้ใช้อะค่ะ เพราะว่าใช้หัวอีกอันนึงแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรู้จะบอกเก้า
สวัสดี
ใช่ใช่ใช่ cancel ค่ะ เพราะว่าใช้หัวเดียวกับที่เคย
คือเส้นใหญ่ยังแข็งเลย
ยังกำลังจะบอกนะคะ
แต่ว่าแดงเด้ ผมแดงเด้แต่ว่าสิน
ผมแดง
สองนิ้วเหรอลูก ชู่ๆเหรอ
ได้ได้
ไหนชู่ๆเหรอเมื่อกี้ทำยังไง ชู่ๆแบบนี้เหรอ
จ้าจ้า
ชู่ๆครับ ไหนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวนี้ลูกแบบนี้
อ่ะ
แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ
อ้าว
ลงแล้วเจ๊
อืม อืม
อืม อืมอืมอืม
สองกำลังสิไปลั่นเพลงไงพี่น้อง
ไก่
ลั่นสคริปต์
เจ๋ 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 เจ๋ย้ำยิ้มคือลำแพนเนาะ
ใช่
พี่ลำแพนย้ำยิ้มแย่
ยิ้มดีดี
เมื่อกี้เอาขึ้นเลย
สวยค่ะพี่น้อง
mini heart
เดี๋ยวไปรับเด็กแล้วบ่นี่
จริงๆแล้วข้างในเนี่ย ชู เต้า
เอ้า
เฮ้ยเสียงใคร เสียงใคร เสียงใคร เสียงใครมา
ชู
เฮ้ย เสียง
จะสิบมือแล้วปวดตูดตอนนั้นชู
เดี๋ยวเบงดิเดี๋ยว
เย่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 
เฮ้ย
เย่เย่เย่เร็วชูนิ้วแล้วเย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่ เฮ้ เฮ้ จ้า
ซอยหยอกค่ะพี่น้อง ยิ้มเลยค่ะพี่น้อง
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา
เสียง
ครับ
บีบีดอน จะเอบีบีดอน
ขาวเลยขาวกับป้าป๋าอีก
จะเอบีบีดอน
มีฟันแล้วนะ
เอาพอกันใช้สิไปเบิง
ได้ได้ได้
กำลังร่วมตัวกัน
ดึงดึงดึง
เอ้า
ดึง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 ไหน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 
เอา
ไหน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 เอายกมาฟาดฟาดไหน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  ไปดอก
มันจะมีเพลงช่วงแรก
คนละสีเลยจ้ะ
เออยูทูบก็ขาว
ปาดคนละสีเลย คนละสี
ขาวโพดขาวโพด
ตอนท้องแม่กินชาเขียวเยอะป่ะ
ไม่กินชาเขียวเยอะเหรอลูก กับทุเรียนใช่ไหม
กับทุเรียน ตอนลำแพนอ่ะ ตอนลำเพลินอ่ะ กินทุเรียนเยอะ ไม่ได้กินชากาแฟอะไรเลย ตอนลำเพลิน ตอนลำแพนก็
ป้าเขียวกำลังเกิด
นมกินชาเขียวเยอะ
ขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะเลย
จ้า
เจเจ
ตา
เจเจ เรียกกัน พี่เล พี่ พี่พี่ พี่พี่ สวัสดีค่ะพี่นะ
เสร็จแล้วดิจ้ะ
เสร็จแล้วครับเรือน้ำหมา
จากคน
ซองครับ
อ๋อเดี๋ยว150
กินไบโอ
เดี๋ยวกินไปโอ เอ็มร้อยผู้ใดลอง
ไม่ไงอันนี้วงสองนี่
อันนี้วงสองมันเป็น
ดุย
เอากินไปโอเนี่ย
อ๋อ ไม่ไม่ไม่
เป็นฝรั่งน้อย
ฝรั่งหน่อยค่ะพี่น้อง
ลูกครึ่งไหมนี่ เออ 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 โย
ก่อนแล้วได้ยินเสียงดนตรีแม่
โยโยโย
เอาเอาเอา
เดี๋ยว
ปาด หาคัก
โยโยโยไหนโยโย่เร็วค่ะ โย
ปาด
เสียงดีเด้ ตอนอยู่ในท้องแม่ก็เปิดเพลงหมอลำให้ฟังตลอดเลย
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศของสอบให้ดู
เสียงใคร เสียงใคร ไหนแม่อยู่ไหน ไหนแม่อยู่ไหน